ไป พรหมลิขิตบันดาลชักพา วันให้มาพบกันทันใด โน ดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาเล่าต่อ เรื่องของพี่สาวนะคะพี่สาว ที่เขาเคยโดนทำของ ขออนุญาตพี่ไพด้วยนะคะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้เพื่อนๆเป็นวิทยาทานนะคะพี่ไพ น้องขอนะคะ พี่สาวแมวเขาเคยโดนทำของจาก หัวเขาแดงหัวเขาแดงนี่อยู่ที่ไหนหัวเขาแดงนี่คืออยู่ที่สงขลาแถวเขาตังกวนนะคะ เขาวางของมาคือ คนเขาเข้านอกออกในจากบ้านพี่สาวนะบ้านพี่สาวแมวเขาก็เป็นกุ๊กแฟนเขาก็เป็นกุ๊ก ประมาณนะ คนที่เอามาทำของนี่เขาก็อยากจะแย่งตำแหน่งหัวหน้ากุ๊ก <coughs> ก็เป็นกุ๊กใหญ่อยู่ที่หาดใหญ่ <coughs> เข้านอกออกในได้แล้วทีนี้เขาเอามาวางไว้ที่ใต้บันไดของพี่สาวแมวตอนดวงเขาดีเขายังไม่โดนนะ แต่พอเขาดวงตกปุ๊บเขาโดน ผมเขานี่ก็หยิกหยิกหยิกย่อยๆ แล้วพูดเป็นเสียงคนอิสลามเลยเวลาเข้าวัดนะเข้าวัดพูดเป็นเสียงอิสลามแล้วก็ ฉี่ออกเป็นน้ำมันเลย แล้วแฟนกับแฟนพี่สาวอ่ะพี่เขยกับพี่สาวพอเห็นหน้ากันก็ตีกันตีกันจนพี่สาวแมวนี่หน้าปูดเป็นลูกแอปเปิลหมด <coughs> ทำให้เกลียดกันทำให้บ้านแตก ตีกันอย่างนี้ทุกวันทำอยู่ตัวพี่สาวก็เขาก็กลัวเขาเห็นอะไรแล้วอะเห็นแล้วเขาก็กลัว เขาโดนกระทำเลยนี่เข้าไปวัดพอเข้าไปวัดปุ๊บ ไปให้พระดูตอนนั้นพ่อแมวเขาก็บวชอยู่ที่วัดหาดใหญ่ในเนาะพ่อแมวก็เป็นพระไปหาพี่สาวแมวไปหาพ่อ มันก็พูดเป็นภาษาแขกมาพูดอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะพูดเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักคนหนึ่ง ไป พอเขาพูดพอไปหาพ่อหลวงไปอยู่มีสติ ของสิ่งนั้นก็ยังไม่ออกนะออกจากร่างพี่เราก็ไปเกาะที่รถพอไม่จับรถก็เป็นต่ออีก แล้ววันนั้น <coughs> วันพระใหญ่ ปกติร่างทรงเขาก็จะไม่ทรงนะเขาก็จะไม่ทำอะไรให้นะวันพระใหญ่ แต่เขาเห็น พี่สาวแมวอ่ะไปหาเดินผ่านไปหาที่บ้านเขานั่นแหละ เห็นร้องไห้มาแต่ว่าที่เขาเห็นนะไม่ใช่ร่างพี่ละพี่สาวเรา เป็น สิ่งที่อยู่ในร่างพี่แมวอะนะ ไปน้ำลายย้อยไปอย่างเงี้ย ร้องไห้น้ำลายย้อยไปร้องไห้แต่ทีนี้เขาก็เลยทรงเลยร่างทรงวันนี้เขาบอกว่าวันพระเขาก็ยังไงเขาทรงเขาจะช่วยคนเนาะ พอเขาทรงปุ๊บเราก็ถามว่ามาจากที่ไหนใครให้มา <coughs> แล้วเขาบอกว่าเขาบอกหมดเลยนะของเขามาจากที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ย แล้วร่างทรงนี้เขาก็ทำให้ออกนะเขาบอกว่า มาจากที่ไหนก็ไปที่นั่นเนาะกลับไปหาเจ้าของเขาผมก็บอกว่าเขากลับไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของเขาก็ทำโทษเขาว่าเขาทำงานยังไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จนว่าร่างทรงนี้เขาทำให้พี่สาวแมวหายนะแต่ว่า เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าพี่สาวแมวเล่าไม่ได้เขา ร่างทรงนี้เขาบอกไว้ว่าห้ามให้เล่าแต่ให้คนอื่นเอาประสบการณ์ตัวเองไปเล่าได้ <coughs> นี่จะบอกให้รู้ว่าทำฉี่เยี่ยวออกมาเป็นน้ำมันเลยนะเพื่อนๆเป็นน้ำมันเหนียวเลย ผมนี่ก็จะหยิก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 สั้นขึ้นไปแล้วพูดเป็นเสียงอิสลามที่ไหนพี่สาวแมวพูดเป็นคนไทยเนี่ยพูดเป็นอิสลามได้ไง นี่คือเล่าให้ฟังว่า มันมีอยู่จริงการปล่อยของการอะไรนอกจากว่าคนที่ เขาเล่นของจริงนะเขาขมังจอมขมังเวทอ่ะเขาเล่นของจริงแต่ไอ้ที่ว่ามีบางคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย ยังไม่แม่น แมวดูก็รู้ว่าไม่แม่น บางคนเขาก็หลอกเงินให้คนเข้าไปบอกว่าเขาเป็นสายครูบาอาจารย์บ้างอะไรบ้างอย่างนั้นไม่ใช่ครูบาอาจารย์จริงเขาจะไม่โอ้อวด คนที่มีของจริงอ่ะที่ว่าเขาจริงเขาจะไม่โอ้อวดให้คนรู้ว่าอะไร คนนี้เขาเป็นร่างทรงเขาก็เป็นคนจังหวัดตรังแถวจังหวัดตรังนี้ขึ้นชื่อเรื่องของเป็นพวกของยาสั่งเป็นพวก ของทำของแบบนี้นะ ของจังหวัดกันตังอำเภอนายูงอะไรเนี่ย อาจารย์เขาเป็นคนที่นั่นค่ะ นี่คือเรื่องจริงของครอบครัวแมวนะพี่สาว แล้วพี่สาวอีกคนที่เสียชีวิตก็โดนเหมือนกันก็โดนมาจากที่ตรังนั่นแหละ โดนมาก็แม่เคยเล่าไปแล้วนะคลิปก่อนนู้นนะเล่าให้ฟังว่าเขาโดนมา โดนที่หัวแล้วออกน้ำเป็นเลือดโพรงจมูกไปหาหมอหมอก็บอกไม่รู้สาเหตุพี่สาวคนที่เสียนะไอ้นี่คน ที่เรื่องที่เล่านี่ของพี่สาวคนที่อยู่ปัจจุบันค่ะที่อยู่แม่มีพี่น้องทั้งหมด8 คน เสียไปแล้ว5เหลือแมวเหลือพี่สาวแล้วก็เหลือน้องชายปัจจุบันนี้นะที่เหลือกันอยู่3 คนพี่น้องนี่แหละ แล้วเรื่องที่เรื่องเอามาเล่านี่คือเรื่องพี่สาวคนที่อยู่ปัจจุบันที่เขาโดนของ แต่ตอนนี้พี่สาวแมวเขาก็ไปทางสายธรรมะนะเขาจะไปเข้าวัดจะไปเป็น ไปวิจารณ์อะไรอะพูดอะไปบรรยายเรื่องธรรมอะไรเนี่ยเขาจะไปทางโน้นมันก็ดีไปอย่าง ที่เล่าเรื่องพี่สาวแมวอีกคนที่เสียชีวิตนะที่ตายไปนะ คนเราอ่ะพอเพิ่งตายปุ๊บมันยังไม่ถึง1 นาที2 นาทีมดคันนี่ออกมาจากรูจมูกออกมาจากช่องคลอดออกมาจากรูทวาร ที่อยู่กับเราที่เราดูแลมาตอนนั้นน่ะภายใน3 เดือนนั้นไม่ใช่พี่เราที่อยู่ในร่าง เขาโดนใส่มาในเหล้าในเบียร์เนี่ยพี่สาวคนที่เสียชีวิตเนาะ เอาไปวัดเอาไปทำเอาไปจะไปอาบน้ำศพอะไรอย่างนี้เนาะ เปิดผ้าคลุมศพมามดคันเต็ม คนเพิ่งจะตายตอนกลางคืนประมาณตี 2เป็นไปได้ไหมเพื่อนๆคิดดูสิ แต่นี่แมวเจอมาแล้วกับตัวพี่สาวแมวคนที่เสียชีวิต โดนทำของนี่มาเล่าประสบการณ์ของครอบครัวแมว มันมีอยู่จริงแม่เล่าให้ฟัง เนี่ยตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเขาก็มาเล่าชีวิตครอบครัวตัวเองเนาะมันไม่เห็นหน้าอายตรงไหนเราเล่าให้เพื่อนๆฟังเล่าสู่กันฟังแบบนี้ ให้เชื่อว่าของแบบนี้มีจริง การที่จะไปกินข้าวไปกินของที่กันตังอะไรนะกินน้ำอะไรนี่ ต้อง อย่าวางไว้อย่าไว้วางใจว่าง่ายๆเนาะ ไอ้ที่ดีก็ดีบางคนเขามีของก็ทำก็เล่นของก็ทำของก็อยากลองวิชาของเขา พี่สาวแมวคนโดนมาจากที่นั่น โอเคคลิปนี้แมวก็มาเล่าสู่เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะคุยกันนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่มีอะไรมากฝากไว้คิดว่า ของแบบนี้มันมีอยู่จริง วันเดือนปีเกิดเราสำคัญที่สุดอย่าไปให้ใครง่ายๆการดูดวงก็ไปดูกับไพ่ยิปซีแน่นอนที่สุดไพ่ยิปซีเราเป็นคนหยิบไพ่เองเหมือนเราหยิบดวงชะตาของเราส่งให้เขาดูเขาไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดของเรานี่ถ้าจะดูดวงนะให้ไปดูไพ่ยิปซีแน่นอนที่สุดฝากไว้คิดนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนจ้าพรุ่งนี้จะมาใหม่เด้อจ้า รักกันเมื่อยังหายใจเด้อ